ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็จะมาทำ ง่ายๆครับไม่มีอะไรกินกลางวันก็จะผัดเห็ดกินครับเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรครับนี่มีครับ กระเทียมประมาณ7กลีบเล็กๆแล้วก็ตามรวมไปกับพริกเลยผมขี้เกียจพริกขี้หนูประมาณ10เม็ดผมชอบเผ็ดถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบเผ็ดอย่าไปใส่พริกเยอะนะเผ็ดนะฮะก็ใส่ประมาณ2เม็ด3เม็ดแล้วแต่ครับนี่ผมใส่ประมาณ10เม็ดผมชอบเผ็ดนะ ก็ตามรวมไปเลยครับ แล้วก็นี่มีเห็ดครับ เห็ดอะไรเห็ดภูฐานเนาะเห็ดภูฐานประมาณ นี่ฮะ ประมาณ2ขีดได้นะ น้ำมันหอย ซอสถั่วทองผงชูรสครับ เนี่ยแหละครับคุณผู้ชม ก็เครื่องปรุงเราครับผม ครับ ก็เดี๋ยวเปิดกระทะ ทำด้วยกระทะไฟฟ้าครับผม ผมเปิดไฟอ่อน กระทะเรายังไม่ร้อนเลยครับผม เพราะในที่นี้เป็นไฟอ่อน ครับก็รอกระทะร้อน เราไม่ต้องเร่งไฟแรงฮะ มืดไปหน่อยนะครับคุณผู้ชม แสงมันอาจจะน้อยหน่อย ครับผม กระทะเริ่มร้อนแล้วครับผมเราก็ใส่น้ำมันไป ครับประมาณสัก ช้อนฝาครับผมก็พอแล้วครับผม ก็นำพริก นี่ครับพริกเอาลงไปเจียวเลยครับผม เจียวให้หอมครับ ไม่มีอะไรครับโหระพาก็ไม่มีนะเนี่ย ผมบดอยากหิวมาจะผัดกินขึ้นมาฮะโหระพาก็ไม่มีครับผม ผัดพริกให้หอมครับ ธรรมดาก็ต้องใส่โหระพานี่โหระพาไม่มีครับคุณผู้ชม ผัดพริกให้หอมครับผม พริกเราก็ตำหยาบๆนะฮะไม่ได้ตำละเอียดครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมชอบตำละเอียดก็ได้ครับผม แต่ผมตำหยาบๆ แต่เราก็ใส่น้ำไปหน่อยนึงครับผม นี่ครับ ง่ายๆครับไม่มีอะไรครับผม ใส่น้ำไปหน่อยนึง เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมเริ่มเดือดแล้วครับ ทิ้งให้เดือดครับ ผัดด้วยกระทะไฟฟ้าครับง่ายๆคุณผู้ชม ผมจะลองด้วยแหละผมซื้อกระทะไฟฟ้ามาก็เลยจะลองดูคุณผู้ชมไม่มีอะไรกินด้วยกลางวันนี้ก็เลยนึกได้มันมีเห็ดในตู้เย็นซื้อมาก็เลยลองผัดดูจะลองกระทะไฟฟ้าด้วยซื้อมาครับผม ว่าพอใช้ได้ไหม เดือดแล้วใส่เห็ดเลยครับผม ใส่เห็ดไปเลย ครับผมหอมแล้วครับ ถ้ามันส่งกลิ่นได้คุณผู้ชมก็คงจะได้กลิ่นตามผมมาละ ผมไม่ได้เร่งไฟนะมันเร่งได้2ระดับโลกับไฮนี่ผมโลวะ แล้วเราก็ใส่ น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอย ประมาณสัก2ช้อน อันนี้ผมไม่ได้ใส่น้ำปลานะ ก็ไม่เป็นไรน้ำปลาเดี๋ยวเราก็ใส่ตอนหลังก็ได้ถ้าเกิดมันไม่เค็มครับผมใส่ตอนเรากินข้าวแล้วก็ซอส ภูเขาทองไปหน่อยนึง เนี่ยเพราะว่าซอสกับน้ำมันหอยมันก็เค็มอยู่แล้วไงคุณผู้ชม แต่ถ้ามันยังไม่พอเดี๋ยวเราก็เติมได้ฮะเราก็เติมน้ำปลาได้เวลาตอนเรากินกับข้าว รอให้เห็ดสุกครับผม สิ่งที่ขาดไม่ได้ผมติดนะถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบคุณผู้ชมจะใส่น้ำตาลทรายนิดนึงก็ได้แทนถ้าคุณผู้ชมที่ไม่ชอบกินผงชูรสนะฮะแต่ผมขาดไม่ได้ผมต้องใส่หน่อยนึง ผมก็จะเหยาะผงชูรสไปนิดนึง ไม่ต้องมากครับใส่พอควร พอแล้วครับประมาณช้อนชาฝ่าๆครับ นะถ้าเกิดมีถ้าเรามีโหระพานะฮะเราก็เอาใบโหระพาใส่ตอนจะยกลงนะครับผม แต่เผอิญผมไม่มีฮะ ที่สวนก็ไม่ได้ปลูกไว้ ครับผม อ๋อ ใช่ครับ ก็ใกล้จะสุกแล้วครับเนี่ย โอ้ยฉุนเลยครับคุณผู้ชม <coughs> คงจะเผ็ดนะ พริก10 เม็ดนะฮะ โอ้ย พริก10 เม็ดครับพริก10 เม็ด ก็ใกล้สุกแล้วครับเห็ดผม เดี๋ยวก็ปิดไฟได้แล้วครับ ควันขึ้นกรุ่นนะฮะดูตรงนี้ นี่ครับนี่ครับ นะฮะ จะสุกแล้วครับเนี่ยใกล้ละ เดี๋ยวก็สุกแล้วครับคุณผู้ชม ลองกระทะด้วยกระทะเขาใช้ได้ครับ ซื้อมาไม่แพงครับ100 กว่าบาทครับไม่ถึง200ครับผม โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับใช้ได้แล้วผมปิดไฟได้แล้ว ครับผม เรียบร้อยฮะ สุก โอเคครับคุณผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม